กราบ นมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ ด้วยความเคารพนอบน้อม ลูกขอนำเสนอการสรุปธรรมะของคุณแก้ว นามสมมุติขอรับ
สวัสดีครับ ผมจะมาสรุปหัวข้อธรรม ความสำคัญของแม่ธรรมห้าประการ ครั้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ทรงเล็งเห็นว่า จะฉุดช่วยเหล่าเวไนยสัตว์ ที่จมทุกข์อยู่ในทะเลวัฏสงสาร ที่ยังหาทางออกจากวัฏสงสารไม่ได้ จึงพิจารณาเห็นว่า ธรรมเหล่าใดที่จะสามารถให้สัตว์โลกพ้นทุกข์ได้ พระองค์ พิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่า การรู้แจ้งเข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งในแม่ธรรมห้าประการนี้ และนำไปประพฤติปฏิบัติตามลำดับขั้นตอน สามารถ ที่จะพาดวงจิตเข้าสู่แดนพระนิพพาน ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก โดยเริ่มต้นด้วยการ ประพฤติปฏิบัติละความลุ่มหลงในกามคุณห้า คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สามารถดับการเกิดได้ ให้มีความเห็นถูก ปฏิบัติถูกต้องตามความเป็นจริง จะพบความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องเกิดต่อไป และให้เห็นความจริงว่าการทรมานตนไม่ใช่ความหลุดพ้น ควรละเสีย ควรดำเนินอยู่ทางสายกลาง คือไม่ตึงเกินไป หย่อนเกินไป จึงจะสามารถพบธรรมขององค์พระสัมมาเจ้าได้ ก็คือการดำเนินอยู่ในมรรคแปด คือธรรมทั้งแปดประการ มีเห็นชอบ คิดชอบ พูดชอบ ประพฤติชอบ ประกอบอาชีพชอบ เพียรชอบ สติชอบ สมาธิชอบ เป็นการนำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์ และช่วยก่อให้เกิดธรรมทั้งหลาย มรรคแปดก็เป็นหนทางปฏิบัติ เพื่อความพ้นทุกข์นี้ เป็นหัวข้อหนึ่งในอริยสัจสี่ ความจริงสี่ประการ คือให้รู้จักทุกข์ ว่าทุกข์ในวัฏสงสารนี้ ไม่สามารถหลีกเลี่ยง หนีพ้นจากการเกิดแก่ แก่และเจ็บตาย การเวียนว่ายตายเกิด การพลัดพรากจากคนที่รักที่ชอบ สิ่งที่รักที่พอใจ เหตุแห่งทุกข์นี้ก็เกิดจากความหลง ความอยาก ความยึดทั้งหลาย เนื่องจากมีเชื้อกิเลสตัณหา เป็นเชื้อแห่งการเกิดก่อให้การเกิดของดวงจิตหาที่สิ้นสุดไม่ได้ในวัฏสงสาร ซึ่งในกึ่งพุทธกาลนี้ ทางสายกลางมรรคแปด ก็สรุปเป็นศีล ธรรม สมาธิ ปัญญา เป็นธรรมที่ปฏิบัติชำระกิเลสให้หมดสิ้น ก็สามารถข้ามข้ามพ้นวัฏสงสารเข้าสู่แดนพระนิพพาน เป็นแดนไม่ต้องมาเกิดต่อไป แม่ธรรมข้อสุดท้ายคือการรู้แจ้งในขันธ์ห้า ที่ประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ให้สามารถแยกจิตแยกกายออกจากกันได้ชัดเจน เพื่อถอดถอน กายที่หุ้มจิต อยู่ และชำระจิตให้หมดจดจากกิเลส ให้จิตเข้าสู่สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติของจิต ให้กายคืน สลายสู่ธรรมชาติของวัฏฏะ เป็นการดับกายถาวร จะเห็นได้ว่าการปฏิบัติตามแม่ธรรมห้าประการนี้เรียงลำดับกันไป ให้รู้ตื่นรู้แจ้ง ในธรรมทั้งปวง รู้ธรรม ทุกสรรพสิ่งแล้วนั้น ก็จะเป็น กุญแจที่สำคัญ ไขประตูเข้าสู่แดนพระนิพพาน ซึ่งจะพบแต่ความสุขความสุขบริสุทธิ์ที่แท้จริง ไม่ต้องมาเกิดอีกต่อไป ไม่ต้องมาจมทุกข์ ดับการเกิดอย่างแท้จริงขอบคุณมากครับ
ขอบุญกุศล จากการใช้เสียงเป็นธรรมทาน จงบังเกิดแก่คุณแก้ว นามสมมุติ ด้วยเทอญ